โอ้โห สภาพบ้านเก่าแบบนี้ยังรีโนเวทได้อยู่เหรอ วันนี้เราจะมารีโนเวททาวน์โฮมที่หมู่บ้านเพชรทวีสามพรานสาย 5 ให้กลับมาใหม่เอี่ยม จนจำแบบเดิมไม่ได้เลย จะเป็นยังไงไปชมกันครับ มาดูสภาพเดิมๆกันก่อน จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวบ้านทั้งเก่าทั้งโทรม ตัวโรงรถสภาพดูแย่มาก ตัวประตูเลื่อน หน้าบ้าน กลอนล็อกประตูก็เสียใช้งานไม่ได้ สภาพภายในดูเก่า ขาดการปรับปรุง ดูแล ห้องน้ำตัวสุขภัณฑ์เก่า มีคราบสกปรก สีเริ่มออกเหลืองๆ ไม่น่าใช้งาน ตัวผนังมีรอยแตกร้าวให้เห็น สีก็เก่ามีหลุดลอกออกไปบ้าง พื้นกระเบื้องตัวยาแนวเก่ามากอย่างเห็นได้ชัด ห้องครัว สภาพเคาน์เตอร์ครัวก็เก่ามาก บานซิงค์หลังจานมีแต่คราบสกปรก ฝ้าเป็นรูหลายจุด สภาพเก่ามาก ตัวราวบันไดขึ้นชั้นบน สภาพไม่สะอาดมีแต่รอยคราบสกปรก ทั้งหมดนี้คือสภาพบ้านก่อนรีโนเวทครับ งั้นเราไปดูสภาพหลังรีโนเวทกันว่า บ้านนี้จะเป็นอย่างไร และนี่ก็คือสภาพบ้านหลังจากผ่านการรีโนเวทจะเห็นได้ชัดเลยว่าเปลี่ยนไปมาก ตรงส่วนภายในโรงรถถูกทำความสะอาด เรียบร้อยดูสะอาดขึ้นกว่าตอนแรกมาก ไม่มีขยะเหลืออยู่ ประตูเลื่อนได้รับกลอนประตูใหม่ สามารถกลับมาใช้งานได้ ในส่วนห้องน้ำตัวสุขภัณฑ์ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทุกห้อง ดูสะอาดน่าใช้งาน แรปพลาสติกยังไม่ถูกนำออกเลย ตัวผนังภายในและภายนอกได้ทำการลงสีใหม่แทนสีเดิม ดูสวยงามสบายตามากขึ้น รอยแตกก็ทำการอุดสกิมในส่วนที่แตกให้กับทุกจุดภายในบ้านทั้งหมด พื้นกระเบื้องได้ลงยาแนวใหม่ มีการขัดทำความสะอาด ห้องครัวทำการเปลี่ยนฝ้า บานซิงค์หลังจานใหม่ เคาน์เตอร์ครัวก็ได้รับการปรับปรุง สามารถกลับมาใช้งานได้ ตัวราวบันไดขึ้นชั้นบน ก็ได้น้ำยาทำความสะอาดทำให้กลับมาเหมือนใหม่อีกครั้ง เพียงเท่านี้บ้านก็เหมือนใหม่แล้วครับ